ถือว่าที่ประชุมให้ตั้งกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา ยี่สิบห้า ท่านเพื่อพิจารณา รัฐบาลจะตั้งกี่ท่านครับเชิญครับไม่เกินหนึ่งในสี่นะครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ คณะรัฐมนตรีขอเสนอ รายชื่อกรรมาธิการในสัดส่วนของคณะรัฐมนตรีในคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้ห้าคนครับ ประกอบด้วยหนึ่ง นายชัยรัตน์วงศ์วีรธรสองนายวรกรโอภาสนันท์ สามนางพรพิมลสำริดผ่อง สี่นายสราวุธเบญจกุลและห้านายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องครับ
ครับรัฐบาลเสนอตั้งห้าท่านเพราะฉะนั้นจะเหลือกรรมาธิการในสัดส่วนของพรรคการเมืองเพียงยี่สิบท่าน นะครับขอเริ่มจากพรรคเพื่อไทยหกท่านก่อนครับเชิญเสนอได้เลยครับพรรคเพื่อไทยครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจำนวนหกท่านดังนี้ค่ะหนึ่งศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ สองนายอดิศรเพียงเกต สามนายสงวนพงมณี สี่นายนิรมิตสุจารีห้านายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ หก นายมนศักดิ์จันทรประสงค์ขอผู้รับรองค่ะ
ครับมีผู้รับรองครบครับต่อไปพรรคพลังประชารัฐห้าท่านครับเชิญเสนอครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาพรรคพลังประชารัฐค่ะ ในสัดส่วนของกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินะคะระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมฉบับที่จุดจุดจุดพศจุดจุดจุดนะคะในสัดส่วนพรรคพลังประชารัฐจำนวนห้าท่านด้วยกัน หนึ่งนายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์ค่ะสองนางสาวพัชรินทร์ซัมสิริพงศ์ สามนายทศพลเพ็งส้ม สี่นางสาวศิรัมพาเลิศนุวัฒน์ ห้าพันตำรวจโทหญิงสิพรโกวิทค่ะ ขอผู้รับรองด้วยค่ะ
ผู้รับรองครับ ผู้รับรองครบครับต่อไปสัดส่วนพรรคภูมิใจไทย สามท่านเชิญเสนอครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายกิติชัยเลืองสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเทราพรรคภูมิใจไทย ขอเสนอรายชื่อกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบราชการ ฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมฉบับที่พศในสัดส่วนพรรคภูมิใจไทย สามท่านดังนี้ครับหนึ่ง นายวิสิทธิ์พิทยาพรสองนายวิรัตพันธุมผลสาม นายบุญดำรงประเสริฐโสภาขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครบครับ ต่อไปสัดส่วนพรรคก้าวไกลสองท่านครับเสนอครับ
ท่านประธานที่เคารพผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคก้าวไกลสองท่านครับ หนึ่ง นิติพลผิวเหมาะสอง ภูพานสมถาขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับผู้รับรองครบครับ ต่อไปของพรรคประชาธิปัตย์สองท่านครับเชิญเสนอครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนายวิวัฒน์นินวัชรมณีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองสุราษฎร์ธานีพรรคประชาธิปัตย์ขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมฉบับที่พศ ในสัดส่วนของพรรคประชาธิปัตย์สองท่านดังนี้ครับ หนึ่ง นายสุทัศน์เงินหมื่น สอง นาย นายวิรัตวิริยพงศ์ขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองครบนะครับ สัดส่วนพรรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพกับผมเสมอการเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายกำพลพวงงามขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองครบครับ
ขอบคุณครับ
เหลือของพรรคเสรีรวมไทยหนึ่งท่านครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมวิรัตวรุษลินพรรคเสรีรวมไทยครับพรรคเสรีรวมไทยขอเสนอกรรมาธิการหนึ่งท่านในสัดส่วนพรรคเสรีรวมไทยขอเสนอพลตำรวจโทชัยวัฒน์ฉันทรวรลักษณ์ครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองครบนะครับ ครบยี่สิบห้าท่านแล้วครับท่านเลขาอ่านรายชื่อเพื่อจะทบทวนอีกทีนะครับ
รายชื่อคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมฉบับที่พศ จำนวนยี่สิบห้าท่าน หนึ่ง นายชัยรัตน์วงศ์วีรธร สอง นายวรกรโอภาสนันท์ สาม นางพรพิมลสำลิดผ่อง สี่ นายสราวุธเบญจกุล ห้า นายสฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้อง หก ศาสตราจารย์พิเศษชัยเกษมนิติสิริ เจ็ด นายอดิศรเพียงเกต แปด นายสงวนพงมณี เก้า นายนิรมิตสุจารี สิบ นายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ สิบเอ็ด นายมานะศักดิ์จันประสงค์ สิบสอง นายสุรสิทธิ์นิธิวุฒิวรรักษ์ สิบสาม นางสาวพัชรินทร์ซัมสิริพงศ์ สิบสี่ นายทศพลเพ็งส้ม สิบห้า นางสาวศิลัมพาเลิศนุวัฒน์ สิบหก พันตำรวจโทหญิงสิพรโกวิท สิบเจ็ด นายวิสิทธิ์พิทยาพร สิบแปด นายวิรัตพันธุมผล สิบเก้า นายบุญดำรงประเสริฐโสภา ยี่สิบ นายนิติพลผิวเหมาะ ยี่สิบเอ็ด นายภูพานสมาธา ยี่สิบสอง นายสุทัศน์เงินหมื่น ยี่สิบสาม นายวิรัตวิริยพงศ์ ยี่สิบสี่ นายกำพลพวงงาม และ ยี่สิบห้า พลตำรวจโทชัยวัฒน์ชันทวรรักษ์
ยืนยันนะครับ ยี่สิบห้า ท่านถูกต้องนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ จะใช้เวลากำหนดระยะเวลาแปรยติ กี่วันครับเชิญเสนอครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ผมอรรถกรศิริลัทธยากรบัญชีรายชื่อพลังประชารัฐฉะเชิงเทราขอเสนอระยะเวลาแปรยติเจ็ดวันครับขอผู้รับรองด้วยครับ
ครับมีผู้รับรองนะครับมีท่านสมาชิกเสนอแปรยติตามข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคือภายในเจ็ดวัน ไม่มีท่านสมาชิกท่านใดเห็นเป็นอย่างอื่นใช่ไหมครับ ถ้าไม่มีถือว่ามติที่ประชุมให้แปรยติตามข้อบังคับภายในเจ็ดวันนะครับ ครับ จบนะครับเรื่อง